สวัสดีครับอยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราอยู่กันที่ร้าน9ช็อปนะครับอยู่ตรงถนนเทพารักษ์นะครับซอย 20 นะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เราจะพาน้อง Isuzu Mu-x ของเรานะครับ มาทำการติดตั้งไฟหน้ารถยนต์นะครับที่เป็นไฟตัดหมอกนะครับ เราได้ทำการสั่งซื้อไฟตัดหมอกที่มันเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟสูงไฟต่ำมาจากเว็บ Shopee นะครับเป็นสินค้าของจีนเนาะ เราก็จะมาติดตั้งที่ร้าน9ช็อปนะครับ นี่ตอนนี้อยู่กับช่างนะฮะ นี่เลย ไฟที่เรากำลัง จะทำการติดตั้งนะฮะ <coughs> เอาเลย นี่ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ อะไรนะ bi LED เหรอ มีไฟสูงไฟต่ำในตัว ก็ ตอนนี้ช่างก็ทำการรื้อ กระจังหน้าเสร็จแล้วนะฮะก็กำลังจะติดตั้ง ตอนนี้เราก็ติดลูกแก้วได้แล้วนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ฝาครอบนะ ตัวนี้นะฮะ เราใช้ฝาครอบเดิมนะฮะ ใช้ฝาครอบเดิมแล้วก็ตัดเอานะฮะ นี่อันนี้ที่อยู่ข้างในนี้นะ ของเดิมนะฮะ ตัดเอา ก็ นี่นะฮะฝีมือช่างเนียนๆเลย ตรงๆก็แทบแยกไม่ออกเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีตอนเสร็จนะฮะ นี่อันนี้ฮะเมื่อกี้ใส่ผิดอัน ตอนนี้ ใช่ไหม นี่ฮะ ตอนนี้ช่างทำการติดตั้งไฟแล้วนะฮะ เป็นไฟตัดหมอก นี่นะ สองอัน ติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูแสง แสงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ก็สว่างอยู่นะฮะ ไม่เลย อันนี้มันเป็น ไฟสูงเปิดม่านคัตออฟนะครับ มันไม่ใช่หลอดไฟต่ำแล้วก็หลอดไฟสูงไฟสูงเป็นม่านเปิดม่านเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอารถไปลองแสงบนถนนกันนะครับว่า ไฟตัดหมอกของเราเป็นไงบ้างนะฮะ สว่างไหมก็สว่างระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้แสงมานะครับ เห็นนะครับ เห็นเป็นลำแสงไหมครับ นี่นะ ไฟตกหน้ารถเลยนะฮะ เอาแบบไม่ไกล ดูแสงไปทางโน้นนะฮะ เดี๋ยวเรา อันนี้ประมาณสัก50 เมตร 50 เมตร เอาแค่ตรงนี้พอ เอาแค่ล้อรถ50 เมตรพอนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
อุ้ยสว่างว่ะ เปิด ตาเป๊ะ
นะฮะ
บอกแล้วเป๊ะ
ข้างบนไฟสูงนะฮะเอ้ยข้างบนไฟรถข้างล่าง
แม่งโคตรเท่เป็นยันตูดมดอะบอกเลย อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย ฮะ
ไฟตัดหมอก
แพงนะ นี่มีโมบายแล้วนะ โดดเด่นนะคนนั่งท่องโดดเด่นดีกว่าคนท่องโดดเด่นดีกว่า เป๊ะเกิน พี่ขี่ผ่านที่ไหนนะรับรองว่ายกนิ้วให้เลย
ดูไฟครับ เห็นไหม
คุณใส่ผมก็ใช่หรอกเนี่ย ผมไปเลยนะ ถึงแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูมุมมองในรถกันนะครับ อันนี้เราเปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกไว้นะครับ สว่างไหมครับ อันนี้บนถนนจริง เห็นไหมครับ ที่รถจะเห็นเป็น2ระดับนะครับ ข้างบนจะเป็นไฟหน้า ข้างล่างเป็นไฟตัดหมอก เดี๋ยวเราลอง ปิดไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เราปิดไฟตัดหมอกแล้วนะฮะ ก็ แสงมันก็ จะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าในกล้องก็เหมือนกับเห็นว่าสว่างนะครับ คัตออฟของไฟหน้าก็ชัดเจนเนาะ เราเห็นกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูตัดหมอก อ๋อหาตัดหมอกไม่เจอ เดี๋ยวเรามาดูถนนมืดๆกันนะครับ นี่คือไฟหน้านะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัดหมอกเพิ่ม นี่นะฮะเปิดตัดหมอกเพิ่ม แสงข้างล่างมันจะเข้มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟสูงนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกของเราก็ยกสูงได้เหมือนกันนะครับ โอเครอรถไฟแล้วก็ ลองยกนะครับ เห็นไหมครับ พุ่งๆเลยนะครับ นี่นะฮะไฟสูง ดูนะครับเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกกับ ไฟหน้า ก็สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับหากใครสนใจก็กดสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ